ครัวคุณย่าอาหารเหนือสวัสดีเจ้า วันนี้คุณย่าได้หน่อไม้มา หางเบ้อเร่อหัวเบ้อเร่อเลยเจ้า ใหญ่มาก เกือบเต่าหน้าละ <laughs> ใหญ่ขนาดเลยเจ้าหน่อไม้หวาน อันนี้ออกในสวนเจ้า เสียดายบ่ได้ไปถ่ายในสวน ลืมเอากล้องไปเจ้า หัวเบ้อเร่อเลย เขาจะมาทำห่อนึ่งห่อนึ่งหน่อไม้ใส่หมูสามจั้นเจ้า คนอีสานเป็นห้องหมกหน่อไม้นะคะ หมกหน่อไม้เราเอามาแกะ แกะเสร็จแล้วซับ เราเอาไปต้ม เดี๋ยวเราจะไปแกะกันก่อนเจ้า จะแกะให้ดูว่ามันจะแกะยากแกะง่ายเจ้าคุณผู้ชม มันหน่อใหญ่มาก หน่อไม้หน่อไม้ก่อนี่เป็นหน่อไม้หวานตี คุณพ่อของคุณย่าปลูกไว้ค่ะ ตาสมศักดิ์ปลูกไว้เจ้า ตกทอดมาถึงลูกหลานเลย แบบนี้เจ้า ปอกเรียบร้อยแล้วเจ้า ที่นี่เขาก็มาเลาะ เลาะเอาตีเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย ตีมันมาน่ากินเนี่ยเจ้าเลาะออก มันไม่น่ากินนะคะ ต้องเลาะออก อันไหนแข็งๆเขาก็เฉือนออกเจ้า เอาตีกินได้ อันไหนตีกินมาได้ทิ้งเลย เอาให้สวยๆด้วยนะคะ เลาะแบบนี้เจ้า มันมันหัวใหญ่เจ้าคุณผู้ชมกำยากยากมันนัก อ่า แบบนี้ค่ะ เฉือนอันแก่ๆออก ก็จะได้หน่อไม้สวยๆ อืม แบบนี้ค่ะ เอาหางแหลมๆนี่ออกเลย เหลือแค่นี้ เอาไปล่างเลยเจ้า แล้วก็เก็บเปลือกมันซ่อนๆกันแบบนี้เจ้า จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ถังขยะนะคะ ล่างมาเรียบร้อยแล้วเจ้า ที่นี่ก็ซับ ซับให้ค่อนข้างละเอียดเจ้า บ่เอาชิ้นใหญ่ เอาชิ้นละเอียด เพราะเราจะเอามาห่อนึ่ง ฝาน ซับเหมือนมะละกอเจ้า สับเหมือนมะละกอที่จะทำส้มตำเลย แบบนี้ค่ะ เป็นเส้นๆแบบนี้เลย คุณย่าซับเรียบร้อยแล้วเจ้า ได้หนึ่งกะละมัง หน่อเดียวเจ้า ได้นักนัก ซับฝอยๆแบบนี้เลยเจ้า ถ้าซับชิ้นใหญ่มันจะบ่เข้าพริกเข้าเกลือนะเจ้า ต้องชิ้นเล็กๆแบบเนี้ย แล้วก็เอาไปต้มเจ้า เดี๋ยวคุณย่าเอาไปต้มก่อนเจ้า เอาน้ำใส่หม้อไว้ ใส่หน่อลงไปเลย โอ้โห ได้เยอะ ใส่หน่อลงไปต้ม ทีนี้ก็เอาไปตั้งไฟตั้งแก๊สได้เลยเจ้า คุณย่าตั้งแล้วเจ้า เปิดไฟเลย ทีนี้ก็รอให้หน่อสุกเจ้าประมาณสามนาที เพราะหน่อหวานมันต้องต้มเมินเจ้า รอก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะไปเก็บใบยะนางเจ้า มาปั่นคั่นน้ำ คั่นน้ำแล้วเอามาต้ม คือให้น้ำแห้งไปในระดับหนึ่งประมาณสักสิบนาทีผ่านไปเจ้า เราจะใส่น้ำใบยะนางลงไป เก็บมาแล้วเจ้าใบยะนาง ล้างเรียบร้อย หั่นใส่โถปั่นเลยเจ้า สะดวกค่ะ ยุคนี้สะดวกมาก ไม่ต้องตำ ตำเมื่อยมือบ่ได้เจ้า มีเครื่องปั่นปั่นเลยเจ้า ยกเว้นว่าบ่มี ไม่มีก็ตำเอา ตำก็ได้เจ้า หั่นแบบนี้เจ้า หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำใส่ ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง เหมือนเขาจะคั่นน้ำผลไม้อะไรอย่างสักอย่างเจ้า แล้วก็ปั่นได้เลย ปั่นเรียบร้อยแล้วเจ้า เทใส่กระชอนเลย กรองเอาน้ำมันเจ้า ปั่นบ่ค่อยละเอียดต่อใด โถปั่นแก่นะแก่ละ เครื่องปั่นแก่แล้วค่ะ กรองเอาน้ำมันเจ้า หนึ่งถ้วย เดี๋ยวเขาจะไปใส่หม้อต้มหน่อเจ้า คุณย่าเทใส่ในหม้อนี้แล้วเจ้า จะเห็นว่ามีสีเขียวๆ ทีนี้ก็ต้มต่อไปเรื่อยๆเจ้า เขาจะหน่อหวานเลย คุณผู้ชม คุณย่าตั้งหม้อทิ้งไว้ต้มต้มหน่อเนี่ย เกินสามนาทีแล้วเจ้า เขาจะปิดแก๊สละ ปิดไฟก่อนเจ้า ทิ้งไว้ให้มันเย็น รอมันเย็นก่อนเจ้า เขาก่อนมาพอหม้อกันทำกำ ก่อนตีหน่อไม้จะเย็นเจ้า แจ่ข้าวเหนียวไว้หน่อยหนึ่ง เพื่อนเขาจะตำ พอมันป้องตัวได้ตีแล้วเขาจะเอามาตำ พักไว้ก่อนเจ้า รอก่อน รอเข้า แล้วก็รอให้หน่อเย็นเจ้า ระหว่างที่เรารอหน่อไม้เจ้า อันนี้เป็นหมูสามชั้น เขาจะมาซอยหมูท่า ซอยหมูก่อนนะคะ หั่นหมูก่อน สามชั้น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเจ้า ชิ้นบางๆ แบบนี้เจ้า อย่าหั่นหมูเรียบร้อยแล้วนะเจ้า บ่ใจหมดเจ้า เหลือไว้หน่อยหนึ่ง อันนี้มันมันนักลงไปเลยบ่เอาเจ้า เก็บไว้ก่อน พักไว้ก่อนเจ้า ส่วนนี้เป็นเครื่อง เครื่องที่เราจะตำเจ้า มีกระเทียม พริก ตะไคร้หั่น ตะไคร้หั่นนะคะ หอมแดง น้ำห้าเจ้ากับกะปิ น้ำปลาร้ากับกะปินะคะ ใบแมงลัก อันนี้ข้าวที่เขาแจ่ไว้เจ้า ข้าวเหนียว ได้ตีแล้ว นอนนี่ก็ตักขึ้นเรียบร้อยแล้วเจ้า บีบน้ำมันออกสักหน่อย บ่ให้มันเละเกินไปเจ้า หมู ทีนี้จะมาจะมาตำ ตำน้ำพริกกันก่อนเจ้า อ้อ ตำนี่ก่อน ตำข้าวก่อน อย่าเตรียมโคกแล้วเจ้า ข้าวเหนียวที่เขาแจ่ไว้ แค่นี้ก็ได้แล้วเจ้า ตักขึ้นพักไว้ก่อน หลังจากที่เราตำข้าวเสร็จแล้ว ตำพริกต่อเลยเจ้า ตะไคร้ ตำตะไคร้ก่อน กับกระเทียม ทีนี้ก็ใส่พริกเลย ใส่พริกเจ้า ตำพริกก่อน ทีนี้ก็ใส่หอมแดงเจ้า ทีละหัว หอมแดงนี่ตำยาก กระเด็นกระดอนเจ้า ตำหอมแดงละเอียดพอประมาณแล้วเจ้า ใส่น้ำปลาร้ากับกะปิลงไปเลย บดเจ้า บดเอานะคะ ใครกินผงชูรสใส่เลยเจ้า ใส่ขั้นตอนนี้เลยเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาน้ำพริกนี่ไปผัด เดี๋ยวตั้งกระทะแล้วเจ้า เปิดไฟเลย คุณยายจะใส่น้ำมันสำหรับผัดนิดนึงเจ้า คนที่บ่กินน้ำมันกับคั่วน้ำเปล่าก็ได้นะเจ้า นิดเดียว คั่วให้หอมเจ้า พอพริกหอมดีแล้ว ใส่หมูลงไปพัดเลยจ้ะ ใส่หมูลงไปคั่วเลย คั่วหมูให้ตึงๆเลยเจ้า ไปฉุนหมูฉุนพริก คั่วจะอี้กับปอเจ้า ปิดไฟเลย เอานอลงคลุกเลยเจ้า ก่อนที่จะเอานอลงคลุก อย่าลืมเอาแป้งลงก่อน แป้งข้าวเหนียวที่เขาตำไว้ตะกี้เจ้า อันนี้เผื่อให้มันเกาะตัวกันนะเจ้า ถ้าอันนอมันจะเป็นแบบ มันจะแบบเกาะตัวกัน คนให้ดีนะคะ ถ้ามันแห้งก็เอาน้ำเติมนิดนึงก็ได้ เอาหน่อลง คลุกเลยเจ้า คลุกให้เข้ากัน อย่าย่อน้ำลงไปนิดนึงเจ้า ให้มันเข้ากัน คลุกดีๆเลยเจ้า ให้มันเข้ากัน ให้เป็นแบบ ให้มันซึม ให้เครื่องแกงเนี่ยมันซึมไปทั่วๆ ใช้เวลากลนิดนึงเจ้า คุณอยากเติมน้ำปลานิดนึง เติมน้ำปลาแล้วคลุกเลย เอาใบแมงลักใส่เลยเจ้า ใส่แล้วคลุกด้วยกันนี่เลย พอคลุกเข้ากันดีแล้วเราจะมาห่อละ ต้องคลุกเข้ากันก่อน ใบแมงลักนี่จะย่างให้หอม ใบแมงลักหรือก้อมก่อขาว บางทีห้องก้อมก่อขาวเจ้า มีก้อมก่อขาว ก้อมก่อส้ม ก้อมก่อหลายอย่าง คลุกได้ตีละ ตักใส่กะละมังก่อนเจ้า เดี๋ยวเราจะไปห่อกัน เตรียมตองเจ้า สองจัน หมูกับนอต้องพอดีกันนะเจ้า โอ้ น่าจะได้หลายห่ออยู่นะเนี่ย แบบนี้ค่ะ โอ้ ตองสั้น เกือบจะวิด ใจ ใจ เอ่อ ไม้จิ้มฟันเจ้ากัด แบบนี้ค่ะ ทำจนกว่าจะเสร็จเจ้า ใส่ในนี่เจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกัน คุณอยากตั้งหม้อรอแล้วเจ้า อันนี้ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอานึ่งเลยเจ้า หลังจากที่น้ำเดือดนึ่งสามนาที ปิดฝาไว้เลยเจ้า สามนาทีเจ้า เปิดฝาดูก่อน อุ้ยอุ้ยอะไร ร้อนค่ะ ร้อนมาก ปิดไฟเลยเจ้า เกินสามนาทีแล้วเจ้า ปิดไฟเลย เราจะยกขึ้นมาชิมหนึ่งห่อก่อน แกะเลย ว้าว ร้อนมาก ว้าว น่ากินค่ะ โห คุณยายจะจิ้มก่อนเจ้า หอมมาก หอมใบแมงลัก อืม อร่อย ข้าวนึ่งเจ้า อืม อร่อยมาก แต่ยังร้อนอยู่นะคะ อืม อร่อย ลองไปทำตามกันดูนะเจ้า ล้ำๆเจ้าคุณผู้ชม อร่อยมากค่ะ อันนี้หมู ตกเลย อืม อร่อย ลองไปทำตามกันดูนะเจ้า ไม่ได้ลืมนะเจ้า ฝากติดตามครัวคุณย่าอาหารเหนือตัวเจ้า เจอกันคลิปหน้าเจ้า ขอบคุณเจ้า